ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราที่คอยควันตาไม่มาบ้านเราผมพาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกมันน้องเคยบอก จะมาพี่ ว่าสิ้นปีนี้ คนดีจะกลับเดือนมี นา แล้วขอผมเอาชูมือ ขอบคุณจ้า ไป
วันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จนถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษา หัวใจ ยังห่วง คอยใจลวง สภา ทิ้งให้ลงบ้านนา คอยหาเมราก็ผ่าน
เดือนแปด ลอยลงมา รักกันได้พาเขาไป น้องเคย ลงไปทำบุญฟังเขา พลาสา น้อง ลืมเสื้อ ลืมไอ้ ลา ลงอยู่เมืองฟ้า ถึงกันยา ไม่มีอโน
ในจังหวะของก้าอีกหนึ่งผลงานเพลงเดี๋ยวจบเพลงนี้เราจะเป่าเค้กหัวหน้าห้วยแขกของเรา มาของก้ามา
อย่าช้าไปเลยยอดรักนั่งมารำวงกันเธอรำคู่กับฉันรำกันในจังหวะของการผู้หญิงให้รำด้านซ้ายชายให้รำด้านขวาตอนกันไปกันมาลีลารำวงของไทยไม่เป็นตัวพี่จะสอนงามอนและไม่ต้องอายใครเธอสะโพกแกว่งไกวโยกได้แล้วไม่ตามลีลาเอาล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 าเอาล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 าเอาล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 าไม่รักพี่ก็ไม่โค้งไม่หลงพี่ก็ไม่มา รักก็พี่ในนา ลีลาไม่ตามเสียงหลอก จงดีจงสอนสุพรรณตีโช ไก่ฟ้าเพชรท่าไทยมือถิง อย่าช้าเลยยอดรักสุดนั่งมารำวงกันเธอรำคู่กับฉันรำกันในจังหวะของกันผู้หญิงให้รำด้านซ้ายผู้ชายให้รำด้านขวาตอนกันไปกันมาลีลารำวงของไทยไม่เป็นตัวพี่จะสอนงามวันไม่ต้องอายใครเธอสะโพกแกว่งไกวโยกใหญ่แล้วไม่ตามลีลาเอาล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 าเอาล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 าเอาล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 าไม่รักพี่ก็ไม่โทรไม่หลงพี่ก็ไม่มา อารำจนหมดเวลา เอาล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 าพบกันใหม่รอบหน้าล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 าไปก่อนของกันลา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 
ไม่ต้องลงนะครับ เดี๋ยวเราอยู่บนฟอร์ลำวงนะครับ ช่วยกันร้องเพลง Happy Birthday วันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของหัวหน้าแขกนะครับ ลูกชายของศรเพชรศรสุพรรณนะครับ แต่งานนี้นะครับจัดโดยนะครับเฮียตีไร้พ่ายและซอเป็ด วันเกิดซอเป็ดพรุ่งนี้นะครับพบกับออสโฟเอสนะครับอ่ะช่วงนี้เรียนเชิญนะครับหัวหน้ากล้วยแขกนะครับขึ้นบนเวทีเรียนเชิญนะครับ แล้วก็เรียนเชิญเฮียตี นะครับซอเป็ดนะครับขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ
และแดนเซอร์ศรสุพรรณนะครับขึ้นบนเวทีด้วย
ไม่ต้องลงนะครับ เดี๋ยวเราจะจับภาพสวยๆเอาไว้ลง Facebook นะครับวันนี้
พี่เล็กวาลินด้วยครับพี่เล็กวาลินเชิญครับ
ที่ ขาดเสียไม่ได้นะครับ ขอบคุณไปยังเฮียตีไร้พ่ายนะครับ ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการรถยนต์วงการพระมากกว่า 30 ปี เป็นพี่ผู้ที่มีแต่ให้ แล้วก็ซอเป็ดของเราด้วยนะครับ ดูแล แล้วก็เมตตาพวกเราวงศรสุพรรณนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณเฮียตีไร้พ่ายเป็นอย่างสูงนะครับ ที่รักพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานของท่านนะครับนำพวกเรามาในวันนี้ ปกติแล้ววันนี้ศรสุพรรณเราไม่รับงานนะครับเพราะว่าตรงกับวันเกิดของพี่กล้วยแขกลูกชายของศรเพชรนะครับแต่ว่างานนี้เป็นงานเฮียตีไม่มาไม่ได้ต่อให้ติดภารกิจอะไรก็ต้องมาเพราะว่าเฮียตีสั่งนะครับเป็นลูกพี่ของพวกเรา
ครับ อ่าฮะ
เรียนเชิญเฮียตีครับแล้วก็ทีมงานเฮียตีด้วยครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญด้วยนะครับ
สอเป็ดสุดสวยเรียนเชิญด้วยนะครับซอ อันนี้คือลูกชายของหัวหน้านะครับทำเองกับมือนะครับสองคนนะ
เดี๋ยว เขามีแต่ทำเองกับเอวหรือเปล่า
พวกผมเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย ไม่มีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้น
ไม่ได้มีเลย
ของหัวหน้าล้วนๆ
<laughs> ดูต้นทางอย่างเดียว เฮียตีอยู่ไหนครับ เดี๋ยวพักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวจบแล้วมันกันต่อยาวๆนะครับขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
FC มาจากหลายสถานที่มาจากหลายจังหวัดขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆชม Facebook การไลฟ์สดจากหนึ่งดีไซน์แล้วก็เก่งวิดีโอด้วย
อันนี้ของแดนเซอร์ มันจะดำปีนิดนึง
แล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะครับวันนี้มาช่วยนะครับไม่มีค่าตัวมาในงานวันเกิดของพี่กล้วยแขกนะครับอ่ะดนตรีเดี๋ยวถ่ายภาพไปหนึ่งเลยครับ ขอบคุณเฮียตีและซอฟเป็ดด้วยนะครับผม ดนตรีมาครับ F sharp B flat คนแรกและคนเดียวนะครับที่จะอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับ หัวหน้ากล้วยแขกของเราเรียนเชิญเฮียตีนะครับ ซอก่อนอ่ะซอครับ
ก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่กล้วยแขกนะคะ ก็ขออวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีงานเยอะๆเลย ได้มาที่วัดลังเหมือน ทุกปีทุกเทศกาล ขอบคุณค่ะ
เฮียครับ
เรียนเชิญเฮียครับผม
นิดเดียวเฮียนิดเดียว
นิดนึงครับ อวยพรให้พี่แขก มีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยเองครับ Happy birthday to you.
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายภาพแป๊บหนึ่งครับ ขอแป๊บเวลาแป๊บหนึ่งนะครับนางรำไม่ต้องลงครับเดี๋ยวมันกันต่อเลยนะครับก็วันนี้วันคล้ายวันเกิดหัวหน้า
ครับ
กล้วยแขกนะครับก็ขอให้หัวหน้าอยู่กับพวกเราไปนานๆอีกสัก 2-3 วันนะ
โอ้ย
แล้วก็พอวันที่ 4ถูกหวยงวดหน้าต่อ
อ๋อถูกหวย จากใจลูกน้องก็ไม่มีอะไรจะให้หัวหน้า
อยากจะบอกว่า
คืนค่าตัวให้พวกผมด้วย
หัวหน้าบอกมาแล้วไอ้ที่รับอยู่ก็ไม่ค่อยจะเหลืออยู่แล้ว
ว่า
แดนเซอร์ใครไม่อาบน้ำครับ จัดงานใหญ่มากเลยพี่แขก คนมาเป็นพันเลย
ที่สำคัญเลย
จัดงานวันเกิดเหมือนจัดงานวัดเลย
ครับขอบคุณครับ ปรบมือกับเฮียตีไร้พ่ายและซ้อมเป็ดอีกครั้งหนึ่งครับผม
ขออนุญาตถ่ายลงหาแฟนคลับนิดนึง
มีข่าวดีมาบอกเฮียตีกระซิบผมแล้ว
ว่าไง
จองข้ามปีปีหน้ามาใหม่เฮียครับเบิกมัดจำก่อนครับผม
ไอ้จริงดิ
หยอกหยอก อ๋อ นางรำจ๋าเดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพตรงฝั่งนู้นแล้วก็เอารูปไปลงข่าวแล้วก็ลง Facebook
เนี่ย Facebook ด้วย เอเซนดี
หันหน้าไปทางนู้นครับหันตูดมาให้ผมครับเอาตูดมาให้ผมไม่ผมชอบอะไรที่มันเป็นขาวๆตูดๆนะครับ ถ่ายรวมนิดหนึ่งนะครับ ขอเวลาเฮียตีแป๊บหนึ่งนะครับ
มิตรรักนักรำหันหน้าไปทางออกหันหน้าออกถนนนะครับถนนจะจับภาพเข้ามานะครับ
เอาตูดมานี่ครับเอา
พี่ฝนครับ แดนเซอร์หยิกตูดผมอยู่ครับตอนนี้
อ่ะพร้อมยังครับหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำเรื่องให้พี่แขกมัดจำเฮียตีไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อปีหน้าเฮียตีไม่เอา 1 2 3ชูมือสูงๆครับ
เย้
ขอบคุณครับผมขอบคุณเฮียขอซ้อมมากครับ
บอกทีมงานด้วยนะครับเค้กทั้งหมดเอาไว้กินนะครับอย่าละเลงหน้ากันเล่นไม่ได้นะ
อ่ะลงครับเอาเค้กลงมาได้แล้วครับผมเกะกะครับผมจะเล่นระบงกันแล้วครับผม
เฮ้ยใช้ใคร
ไอ้พูดกันเนี้ย
อ๋อเหรอ
อันนี้ภรรยาของคุณกุ้ยแขกอันนู้นน้องสาวเป็นลูกกระจอกผมเองนะครับผมก็ใช้ได้
อ่าฮะ ครับ อ๋อโย
ยกไปครับ
ใช้คำว่าอะไรนะ
กระจอก
ลูกกระชอกด้วย
ยังไงไม่น่าเล่นเลย ปีหน้าวันที่2เจอกันอีกนะครับผมกับพวกเราทีมงานศรสุพรรณตอนนี้นางรำพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วส่งเสียง รอสักครู่นะครับมือกลองยังไม่พร้อม หยอกหยอกหยอกครับผม
เพลงปฐมฤกษ์ในจังหวะกลองยาว
ใครเสียงมีโห่ให้หน่อยแล้ว
พี่ฝนโห่ให้สักนิดหนึ่ง